ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ฮาฮากระตุกต่อมขำช่องย่าดาว happy life ชีวิตที่มีความสุข ณ วัดแห่งหนึ่ง หลวงพ่อกำลังเดินลงมาจากรถแท็กซี่ด้วยหน้าตาที่บูดบึ้งไม่พอใจเท่าไรนัก ไอ้จุกก็เดินวิ่งเข้ามารับแล้วถามว่า หลวงพ่อหลวงพ่อทำไมวันนี้หาหมอเสร็จเร็วนักล่ะครับ เสร็จอะไรล่ะเขาจัดระเบียบใหม่งงไปหมด พยาบาลบอกให้กลับไปวัดก่อนข้าก็กลับมานี่ไง ไอ้จุกก็งง ยังไงยังไงหลวงพ่อเล่าให้มันเข้าใจหน่อย เดี๋ยวจะไปจัดการให้ มาไล่หลวงพ่อกลับวัดได้ยังไง ก็พอข้าไปถึงพยาบาลบอกให้ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดความดันข้าก็ทำหมดแล้ว พอไปถึงหน้าห้องสอบประวัติ พยาบาลอีกคนก็ถามข้าว่า หลวงพ่อเจ้าคะ ได้วัดอุณหภูมิหรือยังคะ ข้าก็บอกกลับไปว่า ยัง คนนั้นไม่ได้บอกให้วัด เขาก็หันมามองหน้าข้าแล้วเขาก็บอกว่า นิมนต์กลับไปวัดก่อนนะคะ ข้าก็ถามว่ามาถึงนี่แล้วอ่ะไม่กลับได้ไหม เขาก็บอกข้าว่า ไม่ได้เจ้าค่ะ ต้องกลับไปวัดก่อนเจ้าค่ะ เพื่อความปลอดภัย ข้าก็กลัวไม่ปลอดภัยข้าก็เลยรีบเรียกรถแท็กซี่กลับมาเนี่ย ไอ้จุกก็ทำหน้าเหวอ ร้องเรียกหลวงพ่อเสียงหลง หลวงพ่อ เหตุเกิดที่กลางสี่แยกแห่งหนึ่ง มีรถมอเตอร์ไซค์สองคนแม่ลูกจอดรอไฟเขียวอยู่กลางสี่แยก และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับสองแม่ลูก รถทุกคันต้องหันไปมองกันเป็นตาเดียวกัน เกิดอะไรขึ้นกับแม่ลูกคู่นี้ แม่ทิ้งลูกไว้กลางสี่แยกโดยที่ไม่หันมามองสักนิด ตำรวจจราจรก็ตกใจ เดินไปตรงที่เกิดเหตุ รีบโบกรถโบกไม้โบกมือแล้วพาสาวงามนางนั้น เข้ามานั่ง สอบถามได้ความว่า หนูมากับแม่สองคน แล้วหนูเมื่อย หนูก็เลยจะขยับตัว หนูยืนขึ้น แล้วตัวหนูสูงกว่ารถมอเตอร์ไซค์ พอไฟเขียวแม่หนูออกจากรถไปไม่มองหนูเลยค่ะ คทาชายหนุ่มสองคน นั่งคุยกันเรื่องเครื่องรางของขลัง ชายคนหนึ่งกำลังนำเสนอเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และของขลังมากมาย อะไรก็ไม่น่าสนใจเท่าสองสิ่งนี้ละเฮ้ยเพื่อน อะไรอะไร นี่นี่นี่องค์นี้คือกุมารทอง และองค์นี้ก็คือแม่นางกวัก ปู่ของผมนะ ให้มาในวันที่โดนยิง โอ้โหขลังมากใช่ไหมยิงไม่เข้า โอ้แล้วปู่พี่ไปไหนแล้วล่ะ ตายแล้วโดนยิงตาย อ้าว แล้วขลังยังไงอ่ะโดนยิงตาย นี่ไงกำลังจะเล่า ปู่ผมอ่ะโดนทวงหนี้เจ้าหนี้ไล่ตามยิงจนมาถึงหลังบ้านสุดทางหนีและปู่ก็นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยกุมารทองเอ้ย ช่วยพ่อด้วยลูก เดชะบุญ มันมองไม่เห็นปู่ผมกำลังจะหันรถกลับไปแล้วเชียว นางกวักกลัวน้อยหน้าไปกวักมือเรียกมันกลับมาปู่ผมโดนยิงตายเนี่ยปู่ผมอะบอกไว้ว่า เอ็งห้ามพกของสองสิ่งนี้ไว้ด้วยกันเด็ดขาด พอดแคสต์ของย่าดาว Happy Life ชีวิตที่มีความสุข อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆฮาๆขำๆกระตุกต่อมขำสวัสดีค่ะ